สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมาที่ช่องดอกจันดอกจัน Thai raths TV ดอกจันดอกจันของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์สุดล้ำอย่างดอกจันดอกจัน Bell 505 Jet Ranger X ดอกจันดอกจันกันครับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ทันสมัยที่สุดจากค่ายดอกจันดอกจัน Bell เฮลิคอปเตอร์ดอกจันดอกจันที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพ ความปลอดภัยและความคล่องตัวเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่นักบินและผู้ใช้งานหลายคนใฝ่ฝันเลยทีเดียว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันประวัติและที่มาของ Bell 505 Jet Ranger X ดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจัน Bell 505 ดอกจันดอกจันถูกพัฒนาขึ้นโดยดอกจันดอกจัน Bell เฮลิคอปเตอร์ดอกจันดอกจันซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกในอุตสาหกรรมการผลิตเฮลิคอปเตอร์ โดยเปิดตัวครั้งแรกในปีดอกจันดอกจัน 2014 ดอกจันดอกจันและเริ่มส่งมอบให้ลูกค้าในปีดอกจันดอกจัน 2017 ดอกจันดอกจันครับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ทั้งการบินส่วนตัวการท่องเที่ยว การแพทย์ฉุกเฉิน EMS การบินสำรวจรวมไปถึงการใช้งานในหน่วยงานราชการด้วย ดอกจันดอกจัน Bell 505 ดอกจันดอกจันถูกพัฒนาต่อยอดจากรุ่นก่อนหน้าอย่างดอกจันดอกจัน Bell 206 Jet Ranger ดอกจันดอกจันที่โด่งดังแต่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยระบบอวิโอนิกใหม่ล่าสุด และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันลักษณะภายนอกและการออกแบบดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจัน Bell 505 Jet Ranger X ดอกจันดอกจันมีดีไซน์ที่สวยงามและทันสมัยครับ ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้มันบินได้อย่างคล่องตัวและประหยัดน้ำมัน ดอกจันดอกจันขนาด ดอกจันดอกจัน ความยาว ดอกจันดอกจัน 12.9 เมตร ดอกจันดอกจัน ความสูง ดอกจันดอกจัน 3.3 เมตร ดอกจันดอกจัน เส้นผ่านศูนย์กลางโรเตอร์หลัก ดอกจันดอกจัน 10.6 เมตร ดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันน้ำหนัก ดอกจันดอกจัน น้ำหนักเปล่า ดอกจันดอกจันประมาณ 1,500 กิโลกรัม ดอกจันดอกจัน น้ำหนักบรรทุกสูงสุด ดอกจันดอกจันประมาณ 2,300 กิโลกรัม ดอกจันดอกจัน ตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีหน้าต่างบานใหญ่ ช่วยให้ทัศนวิสัยในการบินดีขึ้นมากครับ นอกจากนี้ยังมีระบบลดเสียงรบกวน ทำให้การบินเงียบกว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันระบบขับเคลื่อนและสมรรถนะดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจัน Bell 505 ดอกจันดอกจันใช้เครื่องยนต์ดอกจันดอกจันเทอร์โบเมซ่าอาเรียส 2R ดอกจันดอกจันซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์ที่มีกำลังดอกจันดอกจัน504 แรงม้าดอกจันดอกจันทำให้มันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงดอกจันดอกจัน 232 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดอกจันดอกจันและบินได้ไกลสุดประมาณดอกจันดอกจัน 667 กิโลเมตรดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันความเร็วสูงสุด ดอกจัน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 232 กิโลเมตร ชั่วโมง ดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันความเร็วครุย ดอกจัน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 204 กิโลเมตร ชั่วโมง ดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันเพดานบินสูงสุด ดอกจัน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 6,096 เมตร ดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันอัตราการไต่สูง ดอกจัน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 ประมาณ 7.6 เมตรต่อวินาที ดอกจันดอกจัน ด้วยสมรรถนะแบบนี้ทำให้ดอกจันดอกจัน Bell 505 ดอกจันดอกจันเหมาะกับการใช้งานในหลากหลายภารกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นการบินสำรวจการบินท่องเที่ยว หรือแม้แต่การบินในพื้นที่ห่างไกล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันห้องโดยสารและความสะดวกสบายดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจัน Bell 505 ดอกจันดอกจันสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ดอกจันดอกจัน 4-5 คนดอกจันดอกจันโดยมีที่นั่งที่กว้างขวางและสบายครับ ภายในห้องนักบินติดตั้งระบบอวิโอนิกที่ทันสมัยจากดอกจันดอกจันกามิน G1000H ดอกจันดอกจันซึ่งเป็นระบบจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำ ดอกจันดอกจันระบบกามิน G1000H ดอกจันดอกจันมีฟังก์ชันครบครันทั้ง GPS ระบบเตือนภัย ระบบแผนที่การบิน และระบบสื่อสารที่ทันสมัย ดอกจันดอกจันหน้าจอทัชสกรีนดอกจันดอกจันช่วยให้การควบคุมทำได้ง่ายขึ้น ดอกจันดอกจันระบบปรับอากาศดอกจันดอกจันทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้บินในสภาพอากาศร้อน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันความปลอดภัยดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจัน Bell 505 ดอกจันดอกจันถูกออกแบบมาให้มีความปลอดภัยสูงครับ ด้วยระบบต่างๆ เช่น ดอกจันดอกจันระบบเตือนภัย TAWS ดอกจันดอกจันที่ช่วยเตือนนักบินเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ดอกจันดอกจันระบบป้องกันการชน TCAS ดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ ดอกจันดอกจัน ช่วยลดภาระนักบิน ดอกจันดอกจันโครงสร้างที่ออกแบบให้ทนทานดอกจันดอกจัน และมีระบบกันกระแทก นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ตลอดเวลา ทำให้สามารถป้องกันปัญหาก่อนเกิดเหตุได้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันการใช้งานในประเทศไทย ดอกจันดอกจัน ในประเทศไทยดอกจันดอกจัน Bell 505 ดอกจันดอกจันเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นครับ โดยเฉพาะในด้านการบินท่องเที่ยวและการบินส่วนตัว บางบริษัทก็ใช้สำหรับการบินสำรวจหรือการถ่ายภาพทางอากาศด้วย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันสรุปดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจัน Bell 505 Jet Ranger X ดอกจันดอกจันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะสูง ความทันสมัยและความปลอดภัยไว้ได้อย่างลงตัวครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหาเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพสูง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับดอกจันดอกจัน Bell 505 Jet Ranger X ดอกจันดอกจันที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากใครสนใจหรือมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วอย่าลืมกดดอกจันดอกจันไลค์ดอกจัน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 แชร์ดอกจันดอกจันและดอกจันดอกจัน Subscribe ดอกจันดอกจันเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามดอกจันดอกจัน Thai raths TV ดอกจันดอกจันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด